สลัดผักก่อนมาจริงก่อนของจริง และนี่ก็คือ
ไปกินไหมคะมัสมั่นไหม
หลานกำลังโต กินซุปครีมอยู่ นี่ขนมปังกินแล้ว ม่อน อันนี้จะเป็น มิกกี้เมาส์กำลังจะกินแซลมอน นี่สั่งเก็บที่เขา นี่โอ้โหมิกกี้เมาส์ใช้มีด ได้คล่องมากเลยโอ้โห ตอนนี้ไม่ค่อยมีอารมณ์ล้อเล่นนะ อันนี้ก็สเต็กจำชื่อไม่ได้แล้ว แฮมสเต็ก นี่ แฮมสเต็ก
Pepper
Pepper
Pepper หมู
Pepper หมู เจ้าเหรอ นี่อะไร ซอสหมักสเต็ก
คืออะไร เป็นสลัดใหญ่
สนใจเหรอ
มันซอสมะเขือเทศนะ
ซอสหมักซอสหมักเนื้ออะไรอย่างงี้ไหม ขวดหนึ่งก็หมักได้ประมาณสองโล
เสียเมื่อไหร่
นี่ กินอะไรดีสเต็ก
พี่เชอรี่สั่งอะไร
คุณเจน ในสภาพ ล่อแร่ปังตายในรถ ขึ้นบนภูเขาแล้วก็เมา มวกเหล็กสเต็กเฮ้าส์นั่นเอง ไหนป้ายป้าย นะป้ายเขียวๆนะครับ